มาดูกันนะครับว่าในสัปดาห์นี้ลัคนาราศีไหนจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องการงานและลัคนาราศีไหนต้องระวังกันบ้างไปที่ลัคนาราศีแรกเลยครับลัคนาราศีกรกฎครับลัคนาราศีกรกฎนั้นถ้าจะเริ่มคุยงานหรือทำอะไรแนะนำให้เลยวันที่สิบห้าเวลาเที่ยงคืนไปก่อนให้ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนั้นย้ายออกจากภพมรณะหลังจากนั้นนะครับการเงินก็ได้วรโคตมะนวางการงานก็ได้มหัทโนเลิกจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆสามารถทำได้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ไปจนถึงนะครับสิ้นสุดสัปดาห์เลยเพียงแต่ว่าในช่วงวันที่สิบแปดเวลาตีสามจนถึงวันที่ยี่สิบเวลาหกโมงเช้าอย่าลงทุนอะไรในช่วงดังกล่าวแต่ว่าการงานนั้นมีความสำเร็จดีนะครับไม่ต้องระวังการโดนคดโดนโกงหรือโดนหลอกนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะครับอย่าติดต่อหรืออย่าลงทุนใหญ่เท่านั้นเองนอกนั้นแล้วอาจารย์ว่ามีความสำเร็จมาค่อนข้างดีครับเพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวความสำเร็จก็เป็นเกษตรดาวการเงินก็อยู่ในมุมที่ดีดาวพุธอาจจะมีถอยหลังบ้างก็ต้องดูเรื่องเอกสารสัญญาเป็นตัวประกอบสักนิดนึงครับ ลัคนาราศีที่สองคือลัคนาราศีพฤษภครับลัคนาราศีพฤษภดาวประจำตัวนั้นย้ายมาเป็นเกษตรแล้วดาวการงานก็โคจรเป็นเกษตรเช่นเดียวกันเท่ากับงานที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างดีแต่ข้อเสียคือดาวพุธที่โคจรถอยหลังทำให้การงานในช่วงนี้อาจจะต้องคุยกันหลายรอบตกลงกันหลายครั้งหรือว่าอาจจะต้องมีการเซ็นสัญญาหรืออาจจะต้องมีการลงลายลักษณ์อักษรเพื่อความมั่นใจในตัวงานมากขึ้นแต่ว่าดาวพุธที่ถอยหลังนั้นเสวยวรโคตมะนวางแปลเป็นสำหรับชาวบ้านก็คือดีมากเพราะฉะนั้นนะครับจะย้ายงานเปลี่ยนงานคุยงานในช่วงนี้นะครับผลตอบแทนรายได้ค่อนข้างดีงานมีความมั่นคงแต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์กับเจ้านายอาจจะเป็นอะไรที่เป็นไปด้วยช้าพัฒนาได้ยากสักนิดหนึ่งเพราะตัวดาวเสาร์เองนั้นโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ลัคนาราศีสุดท้ายครับคือลัคนาราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกนั้นอาจจะต้องรอให้เลยวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเวลาตีสี่ไปก่อนให้ดาวอาทิตย์นั้นย้ายออกจากภพมรณะนะครับทำให้นะครับมีดาวพฤหัสดวงเดียวที่โคจรตกภพมรณะงานที่เข้ามาจะเป็นงานด้านที่ปรึกษาการวางแผนต้องทำกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เงินที่ได้นั้นจะได้ค่อนข้างก้อนใหญ่ครับและดาวศุกร์ที่เป็นเกษตรทำให้ไม่ว่าจะค้าขายหรือทำอะไรลูกค้าก็จะมาเข้ามาแบบสม่ำเสมอเพียงแต่ว่าท่านต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอังคารที่ดาว โดนดาวราหูเลงท่านจะคิดการใหญ่สักหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นช่วงที่จะสามารถคุยงานเปิดกิจการได้อาจารย์ว่านะครับจะมีไม่ได้อยู่ช่วงเดียวคือตั้งแต่วันที่สิบแปดเวลาตีสามจนถึงวันที่ยี่สิบเวลาหกโมงเช้าจะก่อนหน้านั้นหรือหลังจากนั้นได้ทั้งหมดครับก็ถือว่ามุมดาวที่ดีนะครับแต่จะให้ดีนั้นให้ดาวอาทิตย์นั้นย้ายออกจากภพมรณะในวันที่สิบเจ็ดเวลาตีสี่เสียก่อนค่อยเริ่มคุยงานอะไรลักษณะนั้นครับดาวพฤหัสที่ตกภพมรณะนั้นเนื่องจากมันอยู่ในดาวนะครับเรือนของดาวพุธอาจารย์ว่าอย่างน้อยมุมดาวที่ดีมันก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ที่เข้ามาพยายามเรียกสูงๆครับมีเกณฑ์จะได้ค่าจ้างหรือค่าตอบแทนค่อนข้างสูงกว่าคนอื่นเขาครับทีนี้มาดูเรื่องที่ต้องระวังสำหรับเกี่ยวกับเรื่องการงานกันบ้างลัคนาราศีแรกเลยคือลัคนาราศีสิงห์ครับลัคนาราศีสิงห์ ดาวศุกร์อุตส่าห์มาเป็นเกษตรแต่ดาวพุธนั้นโคจรอยู่ในภพวินาศทำให้การต่อรองเจรจาของท่านในช่วงนี้ไม่ค่อยดีดาวเสาร์ก็โคจรถอยหลังทำให้มีอุปสรรคมีปัญหาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแล้วก็ถ้าจะอยากย้ายงานเปลี่ยนงานหรือทำอะไรต่างๆในสัปดาห์นี้จะต้องทำก่อนวันที่สิบเจ็ดเวลาตีสี่พอเลยมาจากวันที่สิบเจ็ดเวลาตีสี่แล้วดาวประจำตัวจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศไม่สามารถย้ายงานเปลี่ยนงานหรือทำอะไรต่างๆได้ครับเพราะว่าดาวประจำตัวนั้นถ้าอยู่ในภพอริมรณะวินาศท่านห้ามย้ายงานเปลี่ยนงานหรือลงทุนครับลัคนาราศีที่สองที่จะต้องระวังครับคือลัคนาราศีมังกรด้วยความที่ลัคนาราศีมังกรนั้นมีพินทุบาทตัวเบ้อเริ่มตัวเท่าฝาบ้านอยู่ก็คือดาวอังคารนั้นโคจรตกภพมรณะหรือทางหลักโหราศาสตร์เราเรียกว่าดาวอังคารเป็นแปดครับทำให้นะครับไม่ควรย้ายงานเปลี่ยนงานหรือลงทุนในช่วงนี้และอังคารเองเป็นดาวความสำเร็จเมื่อดาวความสำเร็จตกภพมรณะในช่วงนี้ก็จะเก็บเงินไม่อยู่หรือทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จครับและดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังทำให้การตัดสินใจท่านไม่ดีเท่าที่ควรหรือตัดสินใจแล้วอาจจะโมโหหรือว่านะครับขาดสติการยั้งคิดเพราะดาวประจำตัวนั้นโคจรถอยหลังแล้วเพราะฉะนั้นลัคนาราศีมังกรอยู่นิ่งๆอยู่ร่มๆก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรครับลัคนาราศีถัดมาครับคือลัคนาราศีธนูครับลัคนาราศีธนูจะมีประเด็นใหญ่คือถ้าย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงนี้รายได้หรือเงินเดือนหรือผลตอบแทนนั้นไม่ดีเท่าที่ควรเพราะดาวเสาร์นั้นโคจรถอยหลังดาวพุธซึ่งเป็นดาวการงานโดยตรงก็โคจรตกภพมรณะแล้วก็ถ้าจะเป็นงานที่จะต้องทำอาจจะต้องมีการย้ายที่อยู่หรืออาจจะต้องเดินทางบ่อยๆเพราะหลังจากวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์นั้นย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะและวันที่สิบเก้า ดาวพุธนั้นจะย้ายนะครับออกมาจากภพมรณะกลับมาอยู่ที่ในราศีเมถุนใหม่ถ้าจะแนะนำอาจารย์วัฒนูรอให้นะครับ เลยวันที่สิบเก้าเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ลองคุยดูก่อนแต่ดาวพุธที่โคจรถอยหลังอาจารย์ว่าเขาจะยังไม่รับเลยอาจจะต้องคุยกันหลายรอบสัมภาษณ์กันหลายรอบหรืออาจจะต้องเป็นแบบพนักงานชั่วคราวไปก่อนเท่ากับว่าคนลัคนาราศีธนูงานจะมีปัญหาแล้วก็ไม่สามารถย้ายงานเปลี่ยนงานได้ในช่วงนี้เพราะว่าผลตอบแทนซึ่งเป็นดาวเสาร์นั้นโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานสวัสดีครับ